รู้หรือไม่รถไม่มีประกันภัยใดๆเลยแต่สามารถเบิกค่ารักษาได้ เวลาที่เกิดอุบัติเหตุจากการใช้รถแล้วเราเป็นผู้เสียหายที่เป็นฝ่ายถูก ย้ำนะครับว่าเป็นฝ่ายถูก ไม่ว่าเราจะได้รับความเสียหายหรือเหตุนั้นเกิดขึ้นในขณะที่เราเดินอยู่ข้างถนนและรถมาชน ชนแล้วหนีรถที่มาชนไม่มีประกันภัยพรบหรือแม้แต่ประกันภัยภาคสมัครใจก็แล้วแต่มีประกันแต่ไม่ยอมจ่ายค่าเสียหายหรือบริษัทประกันภัยไม่ยอมจ่ายหรือจ่ายไม่ครบรถที่มาชนเป็นรถของหน่วยงานราชการที่ได้รับการยกเว้นไม่ต้องทำประกันภัยก็ได้รู้ใช่ไหมครับว่ารถของหน่วยงานราชการนั้นได้รับการยกเว้นไม่ต้องทำประกันภัยก็ได้รวมไปถึงรถที่มาชนเราแล้วไม่มีใครแสดงตัวว่าเป็นเจ้าของรถก็หมายความว่าเรามีหลักฐานว่ารถคันไหนมาชนแต่แค่ไม่มีคนยอมรับและแสดงตัวว่าใครเป็นเจ้าของรถแค่นั้นแบบนี้สามารถติดต่อขอความช่วยเหลือหน่วยงานที่เรียกว่า กองทุนทดแทนผู้ประสบภัยซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีบทบาทและหน้าที่ในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากรถแต่ต้องบอกก่อนว่าสามารถเบิกได้แค่ในส่วนของค่าความเสียหายส่วนแรกก็คือ ค่ารักษาพยาบาลไม่เกิน 30,000 บาท กรณีเสียชีวิตก็จะมีค่าปลงศพ 35,000 บาท ถ้าเกิดมีการ บาดเจ็บเข้ารักษาตัวก่อนต่อมาพิการ หรือเสียชีวิตในภายหลังแบบนี้ก็เบิกได้รวมกันแล้วทั้งหมดไม่เกิน 65,000 บาทครับโดยทางกองทุนจะมาช่วยดูแลค่าเสียหายเบื้องต้นอย่างที่ได้แจ้งไปให้กับผู้เสียหายก่อนแล้วหลังจากนั้นกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยจะไปเรียกร้อง กับผู้คู่กรณีหรือผู้กระทำผิดในภายหลังโดยที่ ผู้เสียหายนั้นไม่ต้องไปดำเนินการนะครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังเจอปัญหาอย่างที่ผมได้บอกไป ผมก็แนะนำว่าให้ติดต่อกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยที่สายด่วนคปภ. 1186 หรือที่สำนักงานคปภ.ทั่วประเทศทุกจังหวัดใกล้บ้านของคุณครับทำประกันภัยต้องให้มืออาชีพดูแลถ้ากำลังมองหาประกันภัยรถยนต์อยู่หรืออยากรู้เกี่ยวกับสาระข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการประกันภัยใดๆติดต่อผมได้เลยถ้าเห็นว่าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเพื่อจะไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆแบบนี้และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้เอาเรื่องราวดีๆแบบนี้มาบอกต่อสวัสดีครับ ใครที่กำลังมองหาประกันรถยนต์ที่เบี้ยถูกคุ้มครองดีแล้วก็ได้ส่วนลดทุกๆปีก็แนะนำว่าให้ไปซื้อกับแอปฟินประกันรถ เพียงแค่ใช้เบอร์โทรศัพท์ของคุณแค่อย่างเดียวเท่านั้นไปลงทะเบียนผ่านลิงก์ข้างล่างที่ผมแปะไว้แล้วนะและมั่นใจได้เลยว่าไม่ใช่ลิงก์ call center แน่นอนครับและสำหรับใครที่กำลังมองหาอาชีพเสริมงานเสริมงานอิสระรายได้แบบ passive income โดยที่ไม่ต้องขายรายได้ต่อเดือนหลักหมื่นถึงหลักแสนทำได้จริงครับไม่ได้ขายฝันคุณก็สามารถสมัครเป็นตัวแทนนายหน้า ผ่านลิงก์ที่ผมแนบไว้แล้วข้างล่างนี้นะครับ ฟรีครับ ไม่มีเงื่อนไขผูกมัด ไม่ว่าจะสมัครแล้วจะส่งงานจะมีการซื้อเข้ามาหรือไม่ก็ ไม่เกี่ยวกันสำหรับใครที่มีบัตรนายหน้าอยู่แล้ว สมัครเข้ามาเป็นทีมงานกับเราได้เลยผ่านลิงก์ข้างล่างนี้เหมือนกัน ส่งงานกับฟินโบรกเกอร์ได้ค่าคอมสูงเทียบเท่ากับส่งงานตรง แล้วก็ขายง่าย ผ่อนสบายสบาย เอาไว้ให้ลูกค้าได้เทียบเสนอให้ลูกค้าได้เลือก เข้าไปดูรายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมผ่านเว็บไซต์ www.fin-insurtech.com